ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาล่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ช็อปเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น สอง ใช่ไหมคะ
ใช่
จากที่ค้างอะไรนะคะพวงกุญแจกับ
กับถุงผ้า
ถุงผ้าจากกิจกรรมสงกรานต์ที่เพื่อนๆมาโพสต์รูปอือฮึฉะนั้นเราขอทั้งหมดกี่รางวัลคะ
สงกรานต์ที่โพสต์รูป หก
หนึ่ง หกรางวัลหกรายชื่อ
ใช่แต่เป็นรางวัลรางวัลกลางรางวัลใหญ่ออกไปแล้ว
ค่ะงั้น รางวัลใหญ่ออกไปแล้ว วันนี้เป็นถุงผ้าถุงผ้า
ใช่
cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ตัวนี้อย่างที่บอกไม่ผลิตแล้ว ฉะนั้นเอาไปใส่ของอเนกประสงค์ได้เนาะเอาล่ะ
อืม
วันนี้เราแบบออกแนวสบายๆ ยามเย็นเนาะ โอเค ขอห้ารายชื่อ เป็นของใครก่อน อันนี้ก่อน หรือว่าเป็นพวงกุญแจก่อนอ่ะถุงผ้าก่อนหนึ่งรายชื่อ
ใช่ถุงผ้าก่อนดีกว่าถุงผ้า
เอาละหนึ่งรายชื่อได้มาแล้วแทนแทน
แทนแทน
ชื่อน้องเหนือค่ะ น้องเหนือ น้องเหนือ โอเควันนี้น้องเหนือ
ยินดีด้วยค่ะ
รับไปนะคะ ถุงผ้า cotton เนาะแล้วก็
ถุงผ้า เอาไว้สะพาย
พวงกุญแจพวงกุญแจคล้องนะคะตัวนี้ ป๊อตตัวนี้นะ แล้วก็เอาไปคล้องอื่นๆระบุได้เป็นกระเป๋า
เอาเป็นต่างหูได้ไหมคะ
อย่าเลยกิ๊บเก๋เกินนะ เอาขอเป็นพวงกุญแจบ้านอะไรอย่างนี้นะ
โอเค
โอเคห้าห้ารายชื่อ
ได้
อ่ะ อันนี้น้องยงนะคะเป็นเอ็ม
อันกี้อัน
ซี อาสา เป็น เอ็ม ซี อาสา
จับ
หน้าใหม่ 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 อ่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม อย่างเร่งด่วนนะคะ สี่รายชื่อสุดท้ายนะคะ เห็นเห็นนะคะ ห้า โอเคอ่านเลยค่ะ
อื ม คนที่หนึ่งได้แก่ปาปิก้าเกีย
ปาปิก้าเกลียวนะคะ
ว
รับอันนี้ไปเลย ปาปิก้าเกลียวจัดไป
คนที่สอง
ค่ะ คนที่สอง คนที่สอง
เด็กน้อยแก้มแดงนะคะ
เด็กน้อยแก้มแดง เด็กน้อยแก้มแดง รับไปเลยนะคะ
คนที่สาม
สามป้ายหนัง Lee
ฟ้าฟ้าใส
ฟ้าใสรับไปเลยค่ะ อันนี้ต้องซื้อกางเกงหนึ่งตัวนะ ถึงจะได้ป้าย ขอบอก
โอ้โห
นะคะ
โชคดีมากเลยนะเนี่ยอ่าคน
นี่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 อันนี้นะคะ อ่าน้องนามวย
น้ำ
นามวย ประมาณนี้ ถ้าอย่างไรแล้ว เดี๋ยวเราจะพิมพ์ชื่อให้อีกที
ลุงแจ้ง
นะคะ อันสุดท้าย ขออภัยถ้าอ่านผิดเนาะ
ใช่
พีซีไอ
พี่พี่
ที คนนี้เป็นแฟนคลับตัวยงโชคดีอีกตามเคยนะคะ รับไปเลยป้ายหนัง ถ้าแอบเขาเรียกอะไรได้ได้ซ้ำสี ก็โทรบอกแอดมินละกันเนาะเดี๋ยวแอดมินจัดไป
อืม
เอาละวันนี้กิจกรรมสงกรานต์เราคงจะต้องจากลาไปก่อน เพราะเราต้องมีอีกหลายคลิปที่จะต้องเจอกันเนาะโอเค
ใช่
งั้นขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ